โอเค เราจะเริ่มเท้าขวาก่อนนะครับ ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้าแตะเท้าซ้าย หนึ่งสองสามสี่แค่นี้ครับพร้อมนะก้าวเท้าขวาไปด้านหน้าห้าหกเจ็ดแปดขวาแตะซ้าย ก้าวซ้ายแตะขวาแค่นี้นะครับโอเคขออีกทีครับห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาเป็น box step ขวา ห้า หกเจ็ดแปดขาซ้ายด้านหน้าเลยโอเคพร้อม แปดที่หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดที่สอง mambo ขวา turn หนึ่งสองสามสี่นะ อ่ะเอานะทีนี้จังหวะที่ห้าหกเจ็ดแปด เดิน walk forward ห้าหกเจ็ดและแปด ขาขวาเดิน ห้าหกเจ็ดและแปดขาขวาอยู่ด้านหน้าโอเคหนึ่งกับสองรวมกัน ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปดโอเคนะทีนี้แปดที่สาม mambo ซ้าย turn แล้วหันหน้าไปทางดูก่อนนะฮะ mambo ซ้าย turn ชาชาชาขาซ้าย ชาชาชาขาขวา แล้ว mambo ซ้าย turn หันมาหาผมแค่นี้เข้าใจนะโอเคพร้อมขาขวาอยู่ด้านหน้า mambo ซ้าย turn ชาชาชาซ้าย ชาชาชาขวา turn อย่ามั่ว อย่ามั่ว turn ขาซ้ายนี่ขาขวา แล้วก็ turn เออหนึ่งสองสามรวมกันห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดแปด ย่ำเท้าขวาเจ็ดแปดครับทีนี้แปดที่สี่สุดท้าย ชาชาชาขาซ้ายแล้ว survey ชาชาชา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดจบด้วยขาซ้ายเหมือนแอโรบิกนั่นแหละเนี่ยเอาชาชาชาขาซ้าย survey หมุนห้าหกเจ็ดแปดอ่าขออีกทีครับชาชาชาซ้ายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหันหน้ามาหาผมเลย พอหมุนเสร็จหันหน้ามาหาผมเลยเอาหนึ่งสองสามสี่รวมกันห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและ turn หนึ่งสองสามและสี่และก็ turn ชาชาชา survey อ่ะหมุน เริ่มต้นก้าวขวาแตะซ้ายเลยเห็นไหมเริ่มต้นจบแล้ว
โอเค
ได้ไหมครับ
ได้
ได้นะโอเคเข้าเพลง <coughs> เพลงวันนี้เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวผับ
ว้าว
เอาให้จบนะ
โหผับไฟไหม้ไม่เอาเด้อ
<laughs> ผับผับไฟไหม้ไม่เอาใช่ไหม ครับครับครับวัยรุ่นใจร้อน วันนี้วอลเลย์บอลเราก็แพ้แล้ว เอาจนกว่าเพลงจะจบนะ ครับ ครับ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  รอแป๊บหนึ่งครับ พร้อมหรือยัง เอาโจ๊ะโจ๊ะไปเลย มา ก็ ขวา ขวา ผมนับห้าห้าหกเจ็ดแปดไปเลยนะ สบายสบาย พร้อม ห้าหกเจ็ดแปด เดิน ช้าช้า เทิร์นช้าช้าเซเว หมุนก้าวแตะ เดิน ช้า เทิร์นช้าช้าเซเว ก้าวแตะ บล็อก เรือ ช้าช้า จนกว่าเพลงจะจบ ก้าวแตะ มา ช้า เทิร์นมา เซเว ก้าวแตะ เทิร์น เดินมาช้าช้าช้าเทิร์น ช้าช้า ช้าช้าเซเว แตะ เทิร์น เทิร์น ข้างหลังข้างหลัง ก้าวแตะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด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  อะไรอะไร มา เจ้า แต่ ขอดูหน่อยขอดูหน่อย ยกขาสูงสูง ยกขาสูงสูง แต่ ยกขาสูงสูง ยก สเว บ๊อบ ใส่ลีลาเข้าไป แต่ เดินมา เทิร์นไป เซเว หมุนก้าวแตะ turn เดินมา ชัดชัดชัด turn ชัดชัดชัด turn เซเว เธอผมนับจังหวะแล้วนะ ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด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 เที่ยวสุดท้าย <laughs> ข้างหลังได้ไหม เยี่ยมมากครับทีนี้จบเพลงหนึ่งเลยนะ โอเคนะครับ อ่ะเพลงนี้ทุกคนคงรู้จักดีกันหมด ท่านี้แหละจนจบเพลงนะ จนจบเพลงนะมีเพลงเดียวครับ